สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะ ชมที่เปล่าแม่แฝกสันทรายเชียงใหม่กันนะคะ จะมีเนื้อที่ 1 ไร่ 3 งานกับอีก 71 ตารางวาค่ะ ห่างถนนบายพาส 1414 สันทรายปายเพียง 30 เมตรเองนะคะ ทางเข้าที่ดินค่ะ อยู่ขวามือนะคะ ที่ดินจะเป็นที่เปล่าค่ะ ที่ดินจะมีหน้ากว้าง 20 เมตร ลึกประมาณ 160 เมตรนะคะ แปลงนี้เลยค่ะ ถนนคอนกรีตอยู่หน้าที่ดินนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมเลยโฉนดแปลงนี้พร้อมโอนเลยนะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านอยู่อาศัย หรือสร้างหอพัก หรือว่าแบ่งแปลงขายได้เลยค่ะ อากาศดีเห็นวิวดอยและก็ถนนใหญ่นะคะ สาธารณูปโภคพร้อมเลย ใกล้ตลาดจะห่างแยกไปอำเภอพร้าวเพียง 750 เมตรค่ะ ห่างแยกบายพาสแม่มาลัยไปปาย 1.7 กิโลนะคะ และจะห่างตลาดแม่มาลัยอำเภอแม่แตงเป็นแหล่งชุมชนจะมีโลตัสเซเว่นมีธนาคาร 4 กิโลค่ะ สนามบินเชียงใหม่ 40 กิโลนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ถนนคอนกรีตตลอดสายเลยนะคะ ขายเหมาที่ 2,990,000 บาทค่ะ แปลงนี้ เฉลี่ยตารางวาละ 3,878 บาทนะคะ โซนนี้ที่ติดถนนใหญ่ ตารางวาละ 10,000 อัพขึ้นไปเลยนะคะ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ